แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับเล้งครับผมธนพลอู่สินทรัพย์ครับผม
วันนี้เนาะมาออกงานเดินพรมแดงเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็นแบบครั้งแรกที่แบบมาได้แบบออกงานที่เป็นงานกาล่าขนาดนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ดู ละครเวทีครับผมตื่นเต้นมากๆเลย
เตรียมตัวยังไงบ้างเตรียมตัวยังไง
เตรียมตัวยังไงบ้างล่ะครับก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปมากครับแค่แต่ว่าก็เหมือนไปรื้อพวกเรื่องแฟนฉันเอาไว้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
เกิดทันไหมอ่ะเกิดทันไหม
เกิดทันอยู่ครับตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณสักอสองอสามอะไรเงี้ยครับ แต่ยังทันอยู่นะครับแต่ยังทันอยู่ครับผม
แล้ววันนี้เตรียมรับเสียงกรี๊ดยังไงบ้างคะ
ก็แล้วแต่พี่ๆจะกรี๊ดมาเลยครับผมถ้ากรี๊ดแรงก็อาจจะรับไม่ไหวอะครับ <laughs> ไม่เขินไม่เขินครับก็กรี๊ดมาได้เยอะๆเลย
ไม่เขินไม่เขินใช่ไหมไม่ อ่า
ครับผม
โอเคอาทีนี้พอได้ดูเรื่องรื้อฟื้นเรื่องแฟนฉันมาแล้วเนี่ยเราจะเป็นตัวอะไรในแฟนฉันดีคะ
ก็ขอเป็นเจี๊ยบแล้วกันนะ
อ่ะถามเรื่องของเราหน่อยเนาะ
อ่ะ สำหรับของเราซีรีส์เปิดตัวมาซีรีส์คู่พี่โอมเลย
ใช่ครับผม
เออปังเลยปังเลยซีรีส์ยังไม่ on ก็ปังแล้วยังไง
<laughs> เขาก็ปีหน้านะครับประมาณสัก ยังไม่รู้เวลาเท่าไหร่แต่ว่าก็ประมาณสัก ภายในปีหน้าเนี่ยแหละครับก็ฝากติดตาม Kidnap ครับผมรับจ้างรักครับผมเล่นคู่กับโอมภวัตครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม
พอแบบว่า pilot ออกไปเนาะโอ้กระแสดีมากเออได้ตามอ่าน feedback ใช่ไหม
ก็พอได้ตามอยู่เขาก็แบบดีใจมากๆที่แบบ ทุกคนเห็นแล้วก็แบบสนใจในแบบซีรีส์เรื่องนี้แล้วแบบทุกคนทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนแบบตั้งใจมากๆจริงๆ
อืม
ครับผม
ซีรีส์ยังไม่ทัน on เลยแต่ว่าเราอีเวนต์เพียบเลยยังไงล่ะ
เราก็อันนี้ก็คือแบบไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนเหมือนกันก็แต่ก็แบบดีใจมากๆที่แบบทุกคนแบบเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มแบบให้การยอมรับในตัวผมครับผมก็ขอบคุณมากๆทุกคนเลยจริงๆนะครับ
เห็นแฟนๆแต่ว่าแบบคลิปนู่นนี่นั่นมาความน่ารักของเราอะไรอย่างเงี้ยพอเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างใจฟูไหม
เออก็รู้สึกดีครับเพราะที่แบบทุกคนแบบชอบในตัวเราที่แบบเป็นตัวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ยังไงแล้วผมก็จะน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
มัมมีเยอะแล้วสินะ
อืมก็พอมีบ้างครับผมแบบ
ยังรับสมัครเรื่อย
ยังรับสมัครเรื่อยๆครับผม
อ้อนมัมหมีหน่อยสักทีดีไหมเออไหนๆก็ได้ออกสื่อแล้วอะ
ได้ได้ครับก็ยังไงก็ฝาก เล้งตัวเล็กๆนี้ด้วยนะครับผมมาหมีทุกคน ตัวเล็กๆไม่รู้ตัวเล็กหรือเปล่านะแล้วก็ตัวเล็กหน่อยแล้วกัน
พออยู่กับมัมหมีก็จะเป็นตัวเล็กตัวน้อย
<laughs> ตัวเล็กตัวน้อย
ๆเข้ากลับเข้ามาถึงซีรีส์นิดนึงเนาะ
<laughs> ครับผม
เวิร์กช็อปอะไรไปถึงไหน
ก็ยังไม่ได้เวิร์กช็อปจริงจังแต่ว่าแบบก็มีเหมือนมีแบบต่อบทกันบ้าง แล้วก็แบบพอทำ character กันนิดๆหน่อยๆกับโอมแล้วก็ผู้กำกับเงี้ยครับผมก็ ดีเลยครับผม
แล้วหลังจากอ่านบทแล้วเราแบบเรารู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกแบบ ตื่นเต้นนะครับที่แบบจะได้เล่นบทอันนี้ เพราะว่าแบบ มันเป็นเรื่องแรกของผม ซึ่งแบบมันไม่ได้ไกลเกินตัวผมเท่าไหร่แล้วแบบ อาจจะทำให้แบบทุกคนเชื่อในบทบาทนี้มากขึ้นครับผม
เกรงไหมคะเข้ากับโอ
โอ้ไม่เกรงเลยครับผมเพราะว่าแบบเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่แบบเห็นกันมาตั้งแต่แบบ13ตั้งแต่เด็กเงี้ยครับก็เลยแบบดีใจที่ได้แบบร่วมงานกับเพื่อนเก่าที่แบบเห็นหน้ากันอยู่แล้วแบบเติบโตมาพร้อมๆกันจริงๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีปัจจัยในเรื่องอะไรบ้างไหมคะบทอะไรพวกนี้
ก็มีหนักใจในเรื่องแบบเวลาพักผ่อนนี่แหละครับตอนนี้ <laughs> เพราะ ครับ ใช่ครับผมช่วงนี้ก็แบบเริ่มงานเริ่มเข้ามาแล้วก็เลยแบบยังปรับตัวไม่ค่อยทันเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
แต่ยังรับได้อีกยังรับได้อีก
ก็รับได้ครับผม ขาดคิวแม่ยุ้ยได้เลย <laughs> ครับผม
ให้แฟนติดตาม
แฟนติดตามเลยน้องเปิดวาร์ป
เออวาร์ป
ทวิตเตอร์ตัวเองนิดนึง
ก็ฝากติดตามนะครับ IG ครับ Lengso LENGSO ครับผมแล้วก็ตามได้เลยครับส่วนใหญ่ก็จะแบบอยู่ใน IG นี่แหละครับผม
ครับ